สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายแดงก็สิเข้าครัวเฮ็ดเมนูซุปบักเขือยาวเนาะค่ะ ใส่ปลาทูเนาะค่ะ ก็มาเบิ่งเครื่องปรุงของยายแดงเนาะจ้ะ พริก หอม กระเทียม ยายแดงก็ได้ย่างเนาะจ้ะ ปลาทูยายแดงก็ย่างเอาเนาะค่ะ ยายแดงก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ บักเขือยาวยายแดงก็ย่างแล้วก็ปอกเปลือกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ผักยายแดงก็สิมีต้นหอมกับหอมเปรย์เนาะค่ะมื้อนี้ ค่ะ เฮาก็มาลงมือกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็สิใส่หอมกระเทียมลงไปก่อนเนาะจ้ะ ตำหอมกระเทียมให้มันแหลกก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ยายแดงก็สิใส่อูมามิลงไปนำเนาะค่ะ ผงชูรสเนาะจ้ะ ค่ะ พริกของยายแดงก็แหลกแล้วเนาะจ้ะ ทีนี้ยายแดงก็สิใส่ปลาทูย่างลงไปเลยเนาะจ้ะ ตำปลาทูให้มันแหลกก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ค่ะ พอปลาทูแหลกแล้ว ยายแดงก็สิใส่บักเขือยาวย่างลงไปเลยนะจ๊ะ ค่ะ บักเขือยาวของยายแดงก็เริ่มแหลกแล้วเนาะจ้ะ ทีนี้ยายแดงก็สิมาปรุงเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงสิใส่น้ำปลาแดกเนาะจ้ะ เพิ่มความนัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จัก 5 ช้อนก่อนเนาะจ้ะ ค่ะ พอเข้าเครื่องกันแล้ว ยายแดงก็สิซิมเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ทันนัวปานใดเนาะค่ะ ยายแดงก็สิเพิ่มปลาแดกอีกจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จัก 2 ช้อนนะจ๊ะ ทีนี้ยายแดงก็สิใส่ผักลงไปนำเลยเนาะจ้ะ ค่ะ ปกติซุปบ้านยายแดงก็สิใส่ข้าวคั่วเนาะค่ะ รอบนี้ยายแดงสิบ่ใส่เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วแต่คนมักเนาะค่ะ ไผสิใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เนาะค่ะ ถ้าเป็นประเภทซุปยายแดง บ้านยายแดงสิใส่ข้าวคั่วเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ลางคนเพิ่นก็สิใส่งาคั่วเนาะค่ะ งาคั่วแล้วก็ตำเนาะจ้ะ ค่ะ ยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ซุปบักเขือใส่ปลาทูของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ซุปบักเขือยาวใส่ปลาทูของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ค่ะ ซุปบักเขือยาวมันก็สิออกรสหวานแน่เนาะค่ะ พี่น้อง ก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ยายแดงก็สิกินกับต้มไข่คือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง กับผักสดๆเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปเฮ็ดซุปบักเขือใส่ปลาทูไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้ยายแดงแหน่เด้อจ้ะเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย